ตอนนี้เรากำลังขับรถขึ้นมอเตอร์เวย์เพื่อจะไปวังเวียงและเมืองเฟือง เราจะเข้าวังเวียงก่อน และย้อนกลับมาเมืองเฟืองและก็กลับไปเวียงจันทร์เพื่อขึ้นเครื่องบิน ดูคลิปนี้ให้จบนะครับทุกคน เพราะว่าเราจะบอกรายละเอียดที่พักที่เที่ยวต่างๆ ให้หมดเลย EP นี้เราจะเข้าหาธรรมชาติที่แท้จริงแล้ว ตามมาดูเลยว่าเราจะไปที่ไหน เราจะทำอะไร และมันสนุกมันฮาแค่ไหน ตามมาดูกันเลย ตอนนี้เรากำลังขับรถจากตัวเมืองเวียงจันทร์เนี่ยขึ้นมอเตอร์เวย์อยู่ มาถึงด่านเก็บเงินเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนรู้ไหมว่าเวลาในการเดินทางไกลๆเนี่ยมีความสำคัญในการวางแผนการท่องเที่ยวมากๆ เพราะทุกๆนาทีถือว่าสำคัญหมด ถ้าวางแผนเวลาผิด การเดินทางก็จะผิดหมดเลย มันก็จะคลาดเคลื่อนไปหมด ไม่ว่าจะไปที่ไหนไปที่ต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าอยากให้ทุกคนดูคลิปนี้ให้จบ เพราะทริปนี้ผมจะบอกว่าเดินทางจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งเนี่ยมันใช้เวลากี่นาทีทุกคนจะได้วางแผนถูก โอเคไหมทุกคน โอเคแค่ ผ่านด่านมอเตอร์เวย์มาแล้วเราจ่ายไปประมาณ 231,000 กีบนะครับทุกๆคน สงสัยจะเพลียนอนน้ำลายไหลเลยแค่ เมื่อเราขับรถมาเข้าใกล้วังเวียงแล้วนะครับ ประมาณสัก 4-5 กิโลเมตรได้มั้ง เราจะเห็นทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆ มองไปข้างหน้าเนี่ย เราจะเห็นเขาหินปูนแบบเนี้ยโอ้โหซึ่งมันสวยงามมากๆจริงๆ นี่แหละคือเสน่ห์ของวังเวียงที่เราจะมาเที่ยวนั่นเอง ตอนนี้เราขับมาประมาณชั่วโมงครึ่งพอดีเลย ก็มาถึงทางออกของมอเตอร์เวย์นะครับ มาถึงที่ปั๊มปตท.ตอนนี้เราแวะพักแป๊บหนึ่งเพราะว่านั่งมาประมาณชั่วโมงครึ่งก็ถือว่าเมื่อยนะครับหลังนู้นก็จะเห็นว่ามันเป็นเขาหินที่เราจะไปเล่น zipline แล้วก็ไปถ่ายรูปในถ้ำในอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวไปดูอีกทีนึงไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ลุยเลย ขับรถเข้ามาประมาณ 5 นาทีเราก็จะมาถึงสะพานสีฟ้าแล้วก็ถ้ำนางฟ้า เดี๋ยวเราจะกินอาหารที่นี่ แล้วเราก็จะเล่น zipline เข้าถ้ำ40,000แล้ว zipline คนละ 300,000โอเคขอบคุณครับถ้าถ้ำนางฟ้า 40,000 เล่น zipline คนละ 300,000 300,000 กีบนะ กับ 40,000 กีบ เดี๋ยวเราไป2กิจกรรม 2 กิจกรรมพอ โอ้ยอลังการมากอีแม่ สวยงามจริงๆ มึงอย่าเวอร์ อ้าว นี่คือความสวยงามของถ้ำนางฟ้าที่มีหินงอกหินย้อยเกิดจากธรรมชาติจริงๆและเขาตกแต่งด้วยแสงไฟทำให้ที่นี่ดูสวยงามอลังการจริงๆ เอาละครับเราก็จะมาเล่น zipline นะครับแต่ก่อนเล่นผมจะมาบอกวิธีการเล่น zipline ให้ฟังนะครับ นี้เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเล่น zipline นะครับการเล่น zipline เนี่ยเรามาเล่นต้องเล่นให้ครบ loop นะเพราะว่าหลายๆคนไม่รู้คิดว่าเล่นเส้นเดียว zipline ไม่ได้เล่นเส้นเดียวนะครับตอนนี้เราเริ่มสตาร์ทที่ตรงนี้ก็คือที่ร้านอาหารที่เราเห็นตรงนี้นี่ ร้านอาหารเราเดินมาที่ตรงนี้คือจุดที่เราเห็นตรงนี้ก็คือจุดแรกก็คือ จุดที่เราเห็นที่ป้ายนี่นะครับแล้วเราก็จะเดินสะพานไปแล้วก็เริ่มเล่นตรงนี้เลย นะครับเริ่มต้นแล้วก็วิ่งไปนี่ นะครับ ห้อยไปนู่นแล้วก็เดินขึ้นไปอีก800 เมตร แล้วก็จะห้อยมาตามเส้นนี้เลยนะครับ มาตามนี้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 เห็นสุดนี่เลย จนทั้งมาถึงตรงนี้นะครับจุดที่7ก็คือจุดจาก จุดสูงสุดลงมาที่ผ่านแม่น้ำผ่านร้านอาหาร แล้วก็มาลง ตรงนี้ แล้วก็เราก็จะห้อยตัวกลับมาที่จุดเดิมแล้วก็กลับมาถึงร้านอาหารเพราะฉะนั้นในทั้งหมดนี้ก็คือ การเล่น zipline ตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้วนะครับเป็นรีสอร์ทชื่อว่าอังสวรรค์รีสอร์ทนะครับเราขับรถมาจากสะพานสีฟ้าเนี่ยที่เราเล่น zipline นะครับประมาณ40 นาที ทุกคนเหมือนดูจะเปรี้ยกันนะดูน่าจะหมดแรงกันนะครับปะเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูห้องพักกัน ห้องพักก็มีทั้งหมด3แบบนะครับก็แต่ละแบบก็แตกต่างกันนะครับแต่ที่แน่ๆคือห้องกว้างใหญ่เตียงใหญ่แล้วก็ห้องของน้องอุก็เป็นเตียงคู่นะครับส่วนห้องของอีตาเอกก็เป็นห้องที่อยู่ติดกับริมลำธารน้ำส่วนห้องของน้องอุและห้องของผมเราก็จะเห็นวิวภูเขาแบบนี้เลยทุกๆคน และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงมาพักที่นี่เพราะว่าเราจะเห็นวิวภูเขาเนี่ยอยู่รอบๆตัวเราเลยแถมยังมีธารน้ำไหลทำให้เรารู้สึกชื่นใจเมื่อได้มาพักอยู่ที่นี่ทุกๆคน ขอนอนก่อนเด้อทุกๆคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน นี่ก็คือบรรยากาศยามเช้านะทุกๆคนเราจะเห็นว่าเราโชคดีมากๆเราได้เจอหมอกด้วยโอ้โห เพื่ออะไรวะ ก็ถ่ายภาพสิครับ คนขับรถหน้าหวานมารอเราแล้ว ปะพวกเราไปผาหนอนชัยกัน ผาหนามใสไอ้บ้า เราขับรถจากที่พักมาถึงหนามไซเราใช้เวลาแค่ 20 นาทีเท่านั้นเองทุกๆคนถึงแล้ว
ที่เรามาถึงจุดที่เราจะขึ้น ผาหนามไซแล้วนะครับ ก็ระยะทางประมาณ 800 กว่าเมตร ก็ชันนิดนึง เพราะฉะนั้นใครมาเนี่ย ก็ใส่รองเท้าผ้าใบนะครับ หรือรองเท้าที่มันดีๆหน่อยกระจอกไหมกระจอกไหม800จอก เดี๋ยวก็รู้ <laughs> ไปลุยกันเลย
ค่าตั๋วขึ้นผาหนามไซเราจ่ายคนละ 20,000 กีบนะทุกๆคน ความสูงของผาหนามไซก็ประมาณ 890 เมตร ใครมียาดมมั่งวะ ปะลุยกันเลย โอ้โห แม่งโคตรชันเลย กูจะไหวไหมวะเนี่ย งานนี้มี 1669 มารับกูแน่ๆเลย ก็ต้องบอกว่าทางขึ้นผาหนามไซนะครับ เริ่มต้นด้วยค่อยๆชันไป ไปสัก 300 เมตรก็ชันขึ้น 400 เมตรชันขึ้น 500 เมตรก็ชันขึ้น 6 7 8 โอ้โห โคตรชันเลย มีเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ข้างบนหรือเปล่าวะ ตอนนี้กูอยากกินน้ำแก๊กฮวยบูด
น่าจะแย่ <laughs> เมื่อกี้เดินนำหน้านะครับ ตอนนี้อยู่หลังสุด <laughs> เฮ้ย <laughs> สบายไหม น้องปุ้ยนะ แล้วใครที่ไม่สบายอยู่ตรงไหนนู่นน่ะ อ๋อเหรอไหนดูสิ ตอนนี้มาที่100 เมตรสุดท้ายแล้วทุกคนก็จะมีอาการแบบนี้ ในหมู่โอ้ย เอาละและตอนนี้เราก็มาถึงยอดผาหนามไซแล้วทุกๆคน ยอด นี่ก็เป็นภาพวิวที่เรามองไปด้านหลังนะครับ จะเห็นว่าเป็นวิวที่สวยงามมากๆนะครับ และตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงนะครับ ก็ถือว่าแดดกำลังดีไม่ร้อนเกินไปวันนี้ ถือว่าแจ๋วเลยนะครับ ก็มุมถ่ายรูปก็อยู่ด้านล่างนู่นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายรูปกันนะฮะตามที่เราเดินมาแบบเหนื่อยมากๆนะครับ
เราขับรถออกมาจากผาหนามไซแล้วนะครับ เราใช้เวลาแค่ 5 นาทีก็ถึงที่บูรากูล1แล้วนะครับ ที่นี่เราเสียค่าเข้าคนละ 20,000 กีบนะครับ เราจะมาเล่นน้ำและก็จะมากินส้มตำที่นี่นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเดินทางเข้าไปในตัววังเวียงนะครับ เพื่อไปพักที่เวียงทารารีสอร์ท
ลงท้อง
เราเดินทางออกจากบูรากูล1มาแล้วนะครับ เรานั่งรถมาประมาณ 30 นาทีก็ถึงที่พักของเราแล้วก็คือเวียงทารารีสอร์ทเดี๋ยวผมจะพาไปดู
ปล่อยมันให้กระโดดไปมันคงจะว่าง
และนี่คือเหตุผลที่เรามาพักที่นี่ก็คือเราอยากมาดูวิวหลักล้านเท่านั้นเอง ตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยทุกๆคนมันโคตรสวยเลย และเราก็อยากมาทานอาหารท่ามกลางบรรยากาศสุดฟินนะที่ตรงนี้ด้วย โอ้ย มึงจะคุ้มไหมวะ เออ กูก็ว่างั้นหรอวะ คุ้มเหรอวะ งั้นเราไปถ่ายรูปกันดีกว่าไปเลย เราเช็คเอาท์ออกมาแล้ว ตอนนี้เราขับรถเข้ามาในตัววังเวียงเพื่อมาแลกเงินเพิ่ม ร้านนี้อยู่ตรงข้ามกับโรงแรมอมรี เราแลกเรทได้ 624 กีบต่อ 1 บาททุกๆคน
กี่ล้านครับตอนนี้
ประมาณ1 ล้านบาท
โอ้โห
1 ล้าน1 ล้านประมาณ1 ล้าน
ทำไมคุณรวยกันนะครับ
ก็ผมรวยพูด
เออ
รวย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 
รถมา 15 นาทีก็ถึงร้านกาแฟผู้ไม้แล้วนะครับ จุดเด่นของที่นี่ก็คือ เราจะมองเห็นวิวภูเขาอยู่ตรงหน้าเลยนี่แหละคือจุดเด่น ส่วนราคากาแฟอยู่ที่ 50,000 กีบขึ้นไปนะทุกๆคนไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นกัน และตอนนี้เรากำลังขับรถเข้าเมืองเฟืองแล้ว งั้นกูขอนอนน้ำลายไหลอีกรอบหนึ่งก่อน ค่าขึ้นมอเตอร์เวย์ 78,000 กีบนะทุกๆคน เราขับรถมาประมาณ1ชั่วโมง ก็ถึงร้านไก่อบโอ่งแล้ว เราจะแวะกินข้าวเที่ยงที่นี่กันก่อน ราคาอาหารในลาวจะแพงกว่าบ้านเราถึง2เท่าเลย เช่นผัดกะเพราเนี่ยจานละประมาณ120 บาทเลยนะทุกๆคน ส่วนอาหารเป็นจานเนี่ยก็ประมาณจานละ300 บาทเลย ถือว่าแพงกว่าบ้านเราเยอะมาก
แซ่บบอฮะ แซ่บบอ ดังๆแซ่บ
เราขับรถมาประมาณ 20 นาทีเราก็มาถึงอ่างน้ำตรงแล้ว เรามาที่เนี่ยก็เพื่อมาดูวิวของมัน เราไม่ได้มาพัก เพราะว่าที่พักที่เนี่ยมันเต็ม เราเลยมาถ่ายโดรนอย่างเดียว แต่หลายๆคนเห็นในเว็บไซต์ในโซเชียลเนี่ยว่ามันสวยมาก ผมเลยอยากจะบอกว่าถ้าใครอยากจะมาอ่างน้ำตรงให้มาช่วงเช้านะครับ หรือมาค้างคืน แสงเช้ามันก็จะได้ภาพเหมือนภาพนี้เลยขอบคุณเจ้าของภาพนะครับ เราต้องขออนุญาตด้วยนะครับ และตอนนี้เราขับรถย้อนกลับมา เราใช้เวลาประมาณ 40 นาที เราก็มาถึงแพหาด30,000แล้ว ที่นี่คือเป้าหมายของเราเลย เพราะเราจะมานอนแพกินหมูทะ ท่ามกลางบรรยากาศขุนเขา และสายน้ำที่เยือกเย็น อ่ะทีนี้เรามาดูห้องพักกันเลย มาที่นี่ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของกินแล้วก็เครื่องดื่ม เพราะที่นี่เขามีหมาดเล็กๆอยู่ตรงนี้ นี่ไม่ต้องกลัวอดตาย <laughs> และที่นี่ก็มีกิจกรรมล่องแพชมวิวราคา 500,000 กีบ เป็นราคาแบบเหมาลำเด้อไปกลับก็1ชั่วโมงเท่านั้น ขาไปจะเรียบร้อยใช่นี่ขากลับมันแดนกันกระจุยเลย เอาดูข้างบนดูข้างบนดูข้างบนดูเอวเอวเอว พอกลับมาจากล่องเรือแล้วพวกเราก็มานั่งกินหมูกระทะกันหมูกระทะที่นี่ราคาชุดละ 100,000 กีบนะจ๊ะทุกๆคน กูโคตรดีใจเลยได้กินหมูกระทะริมน้ำทำไมวะก็บ้านกูอยู่บนเขาไม่เคยเห็นน้ำ และที่นี่มันดีอยู่อย่างนะครับ เราจะเห็นเรือแบบนี้มาขายของตลอดเวลาเลยนะครับจะมากันทุกๆ 10 นาทีเลย
มีอะไรขายบ้างอ๋อเป็น
เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกังวลเรื่องไม่มีอาหารกินเด้อทุกๆคน
อะไรเอ่ย
ทอดปลาแห้งจ้า
และอันนี้ได้
ทอดดักแด้
ทอดดักแด้นุ่นปลาแห้งขอดูจักหน่อย
หมื่นกีบจ้า
60,000 กีบสอง
อันละ 30,000
สอง อันละ30,000 กีบ นี่ โอเค
ปลาแห้งนี่
ผมตื่นมาประมาณ 5:30ได้ ผมเห็นบรรยากาศแบบนี้ บอกตรงฟินจัดประหลัดบอกเลยทุกๆคน สุดยอด และนี่คือบรรยากาศยามเช้าของที่นี่ เราได้เห็นหมอกลอยอยู่เหนือภูเขา และได้เห็นไอน้ำลอยอยู่เหนือผิวน้ำ โอ้โห ถือว่าโชคดีมากๆสำหรับทริปนี้จริงๆทุกๆคน ช่วงประมาณ 6:30พระก็จะนั่งเรือมาบิณฑบาต เราใส่บาตรได้บุญกลับบ้านกันทั่วหน้าเลย ชื่นใจเหลือเกิน ไปถ่ายรูปกันต่อเลย เอาละนี่คือที่สุดท้ายของทริปนี้แล้วนะครับ เราขับรถออกมาจากหาด30,000 5 นาที เราก็ถึงที่ผาเลืองคาเฟ่แล้วนะครับ ที่นี่ก็มีจุดเด่นก็คือภูเขาลูกนี้นั่นเองสวยงามมากๆ และอยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลย ทั้งหมดนี้ก็เป็นการเดินทาง 3 คืน 4 วันของพวกเรานะครับ เราเสียค่าใช้จ่ายในการกินนะครับ ไปประมาณคนละ 4,000 บาทนะครับ วางแผนการเดินทางให้ดีๆนะครับ รับรองทุกคนจะเที่ยวสนุกแน่นอน เชื่อผม หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังวางแผนเดินทางไปเที่ยววังเวียงและเมืองเฟืองนะครับ ไปแล้วครับ เฮ้ยมึงรอกูด้วย กูยังอยู่บนผาหนามไซกูยังลงไม่รอดเลย